โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานที่ยังระอุอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่ามันจะเริ่มกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยแต่เขมรก็ยังไม่มีการถอนแต่อย่างใดยังเติมเข้ามาอย่างเต็มพื้นที่ซึ่งฝั่งทหารไทยเราครับก็ยังคุมเต็มแนวเหมือนกันและพร้อมที่จะตอบโต้พร้อมที่จะเสิร์ฟแก๊สน้ำตาให้กับมวลชนของเขมรเองถ้าเกิดมีการลุกล้ำเข้ามาอีกยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีครับก็จับได้อีกแล้วกับการลักลอบเข้ามาของแรงงานเขมรครับโดยรอบนี้เยอะพอสมควรเลยทั้งหมด 21 คนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ฮุนเซนนั้นต้องยอมจำนนกับเรื่องนี้แต่ว่าเรามาเข้าเรื่องอัปเดตกันเลยครับกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเองก็น่าจะทราบกันดีที่มีมวลชนของเขมรนั้นไม่รู้ว่ามาจากไหนมาทำไมเพราะในพื้นที่ที่ทหารไทยเราวางกำลังอยู่มันไม่ใช่พื้นที่บ้านเรือนของเขมรเลยแต่มันเป็นเขตดินแดนของไทยเราซึ่งก็มีการเกณฑ์มวลชนเกณฑ์ชาวบ้านเขมรครับนับร้อยนับ300กันเลยทีเดียวและที่มันยังระอุเดือดไปมากกว่านั้นครับสถานการณ์ล่าสุดที่อัปเดตกันเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นก็ตรวจพบทหารของเขมรหรือว่าความมั่นคงของเขมรเองครับมีการเกณฑ์ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเข้ามาร่วมวงด้วยนะครับไม่เพียงแค่ในพื้นที่นะแต่ว่าเป็นการปิดถนนหมายเลข58ของฝั่งกัมพูชาและก็เกณฑ์ชาวบ้านจากพื้นที่ใกล้เคียงผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมานั้นเข้ามาร่วมยั่วยุทหารไทยเราโดยกองทัพภาคที่1เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะแล้วล่าสุดเนี่ยแม่ทัพก็มีการอนุมัติให้ใช้แก๊สน้ำตาได้หากชาวเขมรชาวกัมพูชานั้นกล้าที่จะเข้ามาประชิดแนวทหารไทยเราแบบนั้นโดยจุดที่มีการรวมตัวครับก็เป็นหลักหมุดที่46ห่างจากหลักเขตเนี่ยประมาณ 10-15 เมตรแล้วก็มีการตรวจพบเหมือนกันนะครับว่ากำนันลีผู้ที่มีอิทธิพลของเขมรเองในหมู่บ้านหนองจานยังคงเกณฑ์ชาวบ้านแรงงานกัมพูชาที่ถูกว่าจ้างให้มาป่วนตำรวจของไทยเราชุดควบคุมฝูงชนอยู่แล้วได้เริ่มทยอยถึงที่หมายพร้อมกับอาวุธในมือนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้หน้าสามและก็ท่อนไม้ประเภทอื่นๆที่พอหาได้ส่วนแนวหน้าเนี่ยยังมีปรากฏทหารของกัมพูชาและก็ตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชาที่คอยคุมเชิงครับไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใกล้เขตแนวซึ่งมีการเว้นระยะห่างกันอยู่ที่50 เมตรแค่นั้นยังไม่พอนะครับคือยังมีการเกณฑ์พระสงฆ์เนี่ยเข้ามาเติมในพื้นที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่องแล้วพระสงฆ์ของเขมรก็ไปทุกงานเลยครับแม้แต่ว่าบินลัดฟ้าไปคัดค้านการขึ้นทะเบียนสงกรานต์ก็ทำมาแล้วทั้งที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยแม้แต่น้อยโดยฮุนเซนเนี่ยก็ไปเกณฑ์มานะครับแค่นี้ก็ยังไม่พอนะยังมีเด็กกัมพูชาอีกหลายคนที่มีการเกณฑ์เข้ามาครับเพื่อที่จะสร้างภาพว่าเฮ้ยนี่ไทยเราทำร้ายเด็กไทยเราเอาเปรียบไทยเรารังแกฮุนเซนเริ่มมามุกนี้อีกแล้วนะครับแล้วมันยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกคือฝั่งของเขมรเนี่ยมีอินฟูมีพวกที่อยากได้แสงหลายต่อหลายคนครับมีการแจกหน้ากากอนามัยให้พวกด่านเขมรที่มาต่อต้านด่านไทยเรารวมถึงชาวบ้านเขมรด้วยโดยอ้างว่าจะมีอาวุธเคมีของไทยมาโจมตีอันนี้เป็น fake news แล้วนะครับเป็น fake news ที่ไม่น่าคบเอาซะเลยคือใส่ร้ายได้แต่ว่าใส่ร้ายไปตุไปตะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันมาดูทางฝากฝั่งเขมรกันบ้างนะครับเขาก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะกับสถานการณ์ปัจจุบันแต่เราก็ เชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้างนะครับต้องมาเมเนจกับข้อมูลของไทยเราด้วยโดยฝั่งของเขมรครับก็มีการอ้างเหมือนกันว่าเวลาตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่ประชาชนในหมู่บ้านหนองจานและก็หมู่บ้านใกล้เคียงครับรวมตัวกันนับพันคนเพื่อยืนประจันหน้ากับทหารไทยในระยะห่างประมาณ50เมตรทหารไทยเราก็มีการประกาศว่าหากมาลุกล้ำดินแดนไทยจะเจอไม้กระบองแล้วเราก็มีการบอกว่าพวกคุณเนี่ยละเมิดการหยุดยิงนะซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันสภาพปัจจุบันตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับทหารไทยของเราบางส่วนก็มีการถอยร่นกลับไปยังฐานที่มั่นแต่ว่าก็ยังมีราวๆ 4-5 คนที่ยังสวมเสื้อกันฝนและก็ยืนเฝ้าสังเกตการณ์ในพื้นที่บ้านหนองจานหรือพื้นที่ที่มีมวลชนเขมรอยู่จากระยะไกลซึ่งตอนนี้ครับในทางสื่อโซเชียลของเขมรก็มีการประกาศบอกต่อกันให้เตรียมไฟฉายไว้เพื่อที่จะส่องสว่างพร้อมรับมือกับค่ำคืนนี้นี่แหละครับเป็นการอัปเดตจากทางสื่อของเขมรนะครับที่มีการอ้างออกมาเหมือนกันก็น่าจะเชื่อถือได้แต่ต้องไม่เชื่อมากจนเกินไปเพราะอย่างที่เราเห็นในภาพเลยครับคือมวลชนชาวเขมรหลายคนเนี่ยสภาพมันไม่ดูเหมือนชาวบ้านนะมันดูเหมือนแบบพวกตำรวจพวกทหารของเขมรที่มีการถอดชุดแล้วก็มาใส่ชุดธรรมดาแล้วมาเกณฑ์ชาวบ้านมาปลุกเร้าอารมณ์ชาวบ้านแบบนี้เนี่ยทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญเลยนะครับเพราะไม่ได้มีบ้านเรือนเป็นพื้นที่ที่โล่งๆเป็นทุ่งนาแต่เขมรก็ยังมากดดันไทยเราไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยฐานไทยเราอยู่ประมาณ30นายกับเขมรมารวมตัวกัน100คนเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่ครับเราต้องถอยร่นไปเลย50 เมตรเป็นอย่างต่ำซึ่งสภาพพื้นที่ก็มีการถางป่าอ้อยต่างๆนานานะครับไม่เอาแล้วป่าอ้อยคือจะต่อต้านฐานไทยเราแล้วก็สร้างภาพแบบนี้พอมามองใน GPS พอมามองในดาวเทียมครับกลายเป็นว่าในเส้นเขตแดนนั้นเนี่ยมันยังเป็นเส้นเขตแดนของไทยแต่เขมรยังไม่รู้นะครับรูปทรงก็แปลกอยู่แล้วมามั่วซั่วแบบนี้แล้วทหารหรือว่ากองกำลังกัมพูชานำทัพเองเลยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ละเมิดจริงๆโดยทางกองทัพของเราครับก็บอกว่ามันเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแบบที่เห็นได้ชัดมากๆพร้อมกับเตือนไปยังเขมรว่าต้องยึดถือและก็ปฏิบัติตามข้อระเบียบต่างๆที่กำหนดให้ทั้งที่เคยให้ไว้ร่วมกันและก็ที่เป็นสมาชิกภาคีในอนุสัญญาต่างๆและก็กองทัพภาคที่1นั้นยืนยันถึงความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจหากตรวจพบการกระทำของประชาชนชาวกัมพูชาครับภายใต้ขอบเขตอำนาจที่มีอยู่เนี่ยก็จะดำเนินการทันทีนี่นะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนณบ้านหนองจานตอนนี้ฝนกำลังตกแต่เขมรก็จะนอนค้างคืนผู้คนเนี่ยถือว่ามากันเต็มพันคนเลยจากการที่สื่อเขมรนั้นอ้างอิงมาคือการที่เขมรเอามวลชนมาแบบนี้เนี่ยทำให้ด่านไทยเราครับมีข้อจำกัดหลายต่อหลายอย่างมากๆหนึ่งเลยคือเราไปใช้ความรุนแรงไม่ได้นะครับในคลิปเนี่ยเราก็จะเห็นกันดีว่าเขมรมีการผลักทหารไทยเราเนี่ยถึงกับหงายท้องเลยแต่ว่าเราไปสวนไม่ได้นะครับเราไม่สวนเราต้องป้องกันอย่างเดียวเหมือนยืนให้เขากระทำแต่ว่าคงรักษาที่มั่นของตัวเองไว้ได้อยู่คือเราก็ทำได้เพียงแค่นี้ครับจะไปสวนเลยมันก็เป็นภาพที่ไม่ดีถ้าเกิดมีสวนหนึ่งคนแล้ว ประกอบกับเขมรเอาเด็กมาด้วยเอาพระมาด้วยเอาผู้หญิงมาด้วยมันยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยมีความตึงเครียดและก็ดำเนินการโดยระมัดระวังอย่างสูงเพราะถ้าเกิดมีภาพหลุดออกไปปั๊บกลายเป็นว่าเวทีโลกเขาจะมากดดันมาประนามเราก็ได้ซึ่งมันก็จะเข้าทางฮุนเซนนะครับที่อยากจะให้ทั่วโลกนั้นล้อมเราไว้แบบนี้ซึ่งก็ต้องมองภาพใหญ่เกี่ยวกับสถานการณ์เวทีโลกเพราะมันส่งผลต่อหลายด้านมากๆกับประเทศนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตความเคลื่อนไหวกันหลังจากนี้มาต่อเนื่องกันเลยกับอีกเรื่องราวนึงครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าอดอยากไส้แห้งทะลักมาเขตแดนไทยเราเหมือนเดิมสำหรับแรงงานชาวเขมรนะครับที่ล่าสุดถูกจับกุมลักลอบหนีเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยเพื่อมาหางานทำมาหาเลี้ยงชีพเพราะหลังจากที่เดินทางกลับกัมพูชาไปแล้วไม่มีงานทำซึ่งก็เป็นชุดหน่วยเฉพาะกิจจันทบุรีนะครับที่ได้จับกุมแรงงานชาวกัมพูชาครับจำนวนทั้งหมด 21 คนซึ่งไม่ได้มาพร้อมกันนะครับโดยจับได้3คนแรกเนี่ยบริเวณพื้นที่ฝายน้ำล้นเออโชกรอมชาวเขมร3รายเนี่ยจึงได้ทำการตรวจสอบพบว่าเอกสารอนุญาตเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วส่วนอีก5รายนะครับจับได้บริเวณบ้านป่าวิไลหมู่5ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีซึ่งเดินทางเข้ามาประเทศไทยตามช่องทางธรรมชาติเพื่อไปทำงานเป็นคนงานในสวนทุเรียนจังหวัดจันทร์โดยเสียค่าว่าจ้างรายละ 6,000 บาทให้แก่นายหน้าที่พาเข้ามาในประเทศไทยและก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับยังตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยบรรทุกแรงงานจอดอยู่บริเวณร้านสะดวกซื้อหน่วยนาวิกของเราเนี่ยก็ได้เข้าทำการตรวจสอบครับแล้วก็พบว่าแรงงานดังกล่าวนั้นไม่มีเอกสารหนังสือเดินทางมาเลยซึ่งก็จับได้ทั้งชาวไทยและก็ชาวเขมรจำนวนทั้งหมด13รายบริเวณบ้านหนองกกอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็จะไปเก็บสวนลำไยดูแรงงานจำนวน13รายนี้เนี่ยก็เพิ่งเดินทางออกจากประเทศไทยเราครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมและก็กลับเข้ามาใหม่ซึ่งเราก็ได้มีการควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยและก็ผลักดันกลับไปอดอยากที่กัมพูชาถือว่าการจับได้รอบนี้ครับจันทบุรีรับจุกๆเพราะวันเดียวเนี่ยโอ้โหปาไป3 4 5 จุดเลยทีเดียวเพราะวันเดียวเนี่ยปาไป 2-3 จุดแล้วแต่ละจุดก็เป็นเขมรที่ลักลอบเข้ามาผมก็ยังเชื่อนะว่ายังมีผ่านเข้ามาอีกค่อนข้างเยอะเพราะในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนครับประมาณ200กิโลนะยาวมากๆนะครับส่วนอีกเรื่องราวนึงที่ผมอยากจะอัปเดตและมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับก็เป็นช่วงนี้สื่อของกัมพูชาครับมีการอ้างอิงบทสัมภาษณ์นักธุรกิจไทยกรณีแคมเปญแบนสินค้าไทยในกัมพูชาซึ่งนักธุรกิจไทยของเราเนี่ยก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นและก็จะคลี่คลายลงและก็เริ่มจะกลับมาปกติมันก็เลยทำให้ชาวเขมรหน้าแตกอินฟูเขมรหน้าแตกที่มีการอวยกันแบนสินค้าไทยก่อนหน้านี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดก็พบว่าการแบนสินค้าไทยไม่ค่อยได้ผลสินค้าเนี่ยยังเต็มชั้นวางเพราะสาเหตุก็มาจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเขมรก็ยังนิยมสินค้าไทยครับเนื่องจากถูกปากราคาถูกและคุณภาพมันก็สูงส่วนข้อที่2ก็คือสินค้าที่นำมาทดแทนสินค้าไทยมันราคาสูงมากกว่าเพราะว่า ในเรื่องของการนำเข้าในเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับข้อที่3ก็เป็นเครือข่ายการขนเนี่ยการขนส่งนี่แหละเพราะสินค้าไทยมันมีจำนวนมากนะครับข้อที่4นักธุรกิจรายใหญ่เนี่ยเป็นคนนำเข้าสินค้าไทยเองทำให้การแบนมันไม่เป็นผลเลยมันก็เลยทำให้เขมรหน้าแตกแล้วก็ยังใช้ของไทยอย่างต่อเนื่องที่เราเห็นกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นมาม่ารสดีอะไรต่างๆนานาปลากระป๋องหนีไม่ออกหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องพึ่งไทยอย่างเดียวคุณจะไปนำเข้าจากเวียดนามมันก็ไม่ถูกปากคุณอีกคุณไปนำเข้าจากลาวลาวก็ไม่ได้มีทรัพยากรมากขนาดนั้นก็ได้แต่นำเข้าจากไทยเราผมว่าฮุนเซนก็น่าจะคิดหนักแหละครับที่อยากมาเปิดเราแบบนี้เนี่ยก็คงอยากจะขอความช่วยเหลือจากนานาชาติว่าไทยรังแกไทยอะไรต่างๆนานาก็เลยจะให้ช่วย support ชาวเขมรเองเนื่องจากตอนนี้อดอยากปากแห้งนะครับขณะมาชุมนุมนะมาเป็นมวลชนแบบกดดันหนานในเราแบบนี้เนี่ยยังมีเพียงแค่ข้าวโพดกับน้ำ1ขวดแค่นี้นะครับที่เอามาให้นอกนั้นไม่มีอะไรเลยก็ยังไงรออัปเดตสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกันได้กับพื้นที่ตามแนวชายแดนครับโดยเฉพาะบ้านหนองจานตอนนี้ภาคที่2เนี่ยคงจะยังคงเงียบอยู่แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้แต่ว่าภาค1ตอนนี้เนี่ยเราเจอกับมวลชนนะครับมันเป็นแรงกดดันที่ไม่เท่ากันซึ่งก็ต้องรออัปเดตอย่างต่อเนื่อง